หนม
น้องแอน ด่วนปิดประตูหน้าต่างเร็วๆ
ปิดทำไมอ่ะ
โอ้โหฝนจะมาฟ้าจะรั่วเร็วในรอบ10 ปีเลยลูกเนี่ยวันนี้อาบ๊อบซื้อขนมเข้าบ้าน
ตกใจหมดตกใจหมดตกใจหมด
แต่หนูก็งงนะอาบ๊อบอยู่ดีๆอาบ๊อบก็ซื้อขนมเข้าบ้านอ่ะ
ไม่ต้องแปลกใจหรอก
สงสัยฝนจะตกจริงๆนะเนี่ย โห อาออสเอาเปรียบอ่ะ
เอาเปรียบอะไร ทำมาตั้งนานแล้วก็ขอพักบ้างสิ
โอ้โห มันบอกว่าทำมาตั้งนานเพิ่งออกมาแป๊บเดียวเอง
ก็ที่ฉันบอกว่าทำมาตั้งนานแล้วเนี่ยหมายถึงว่าฉันทำมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่แกยังไม่ภาษานี่ยังไม่กำเนิดเลย
โอ้ อ้างอ่ะ
ไม่ต้องไปสนใจลูก เราถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปแล้วกัน
ใช่เราจะได้แข็งแรงเนาะ ใบไม้เกิดไปหมดไม่น่าดูเลยอ่ะ
อ่ะงั้นเราไปกวาดทั้งหมดเลยลูก
เดี๋ยว
อะไร
ไปกวาดทำไม บ้านใครบ้านมันก็รับผิดชอบกันเองนี่
น้ำใจมีไหมน้ำใจ
เพื่อนบ้านกันแค่นี้กวาดกวาดไปเถอะ
หลานมันยังคิดได้เลยอ่ะไปลูกไปเราไปช่วยกวาดได้หมดเลยดีซะอีกบ้านเราจะได้ไม่เลอะเทอะเวลาลมพัดมาอ่ะ
เลือก
ร่างกายไปทำไม โอ้ยการลูก จะได้สะอาดกันไปทั่ว เด็กน้อย เขาถามว่า
อะไร
แม่จ๋ามันคืออะไร
จ๊ะเอ๋
จ้าเอ๋โอ้โห
อะไรอ่ะกินได้ไหม
หนม
น้องแอน ด่วนปิดประตูหน้าต่างเร็วๆโอ้โหฝนจะมาฟ้าจะรั่วเร็วในรอบ10
ปิดทำไมอ่ะ
ปีเลยลูกเนี่ยวันนี้อาบ๊อบซื้อขนมเข้าบ้าน
ตกใจหมดตกใจหมด
แต่หนูก็งงนะอาบ๊อบอยู่ดีๆอาบ๊อบก็ซื้อขนมเข้าบ้านอ่ะ
ไม่ต้องแปลกใจนะ
สงสัยฝนจะตกจริงๆนะเนี่ย
จริงๆอาบ๊อบบี้ก็ไม่ได้ซื้อหรอกเพราะไม่เคยลงทุนในเรื่องของไร้สาระ บังเอิญเดินเข้าบ้านแล้วป้าแดงก็ฝากขนมมาให้
ว่าแล้ว
แล้วป้าแดงก็ยังบอกว่าฝากขอบใจทุกคนด้วยนะที่ไปกวาดใบไม้หน้าบ้านเขา
มันต้องอย่างนั้น เรามีน้ำใจให้กับเพื่อนบ้านเห็นไหม น้ำใจนั้นก็หลั่งไหล คือเรา
เหรอ
สังคมเราเนี่ย มีอะไรก็ต้องแบ่งปันกันไปช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เหรอ
ไม่ต้องพูดเลยอาออสไม่ช่วยกวาดแถมเดินหนีเข้าบ้านอีกต่างหาก
ใช่ ขี้เกียจตัวเป็นขน และแถมยังโอ้โหทำเป็นเนียนฉกขนมมากินก่อนคนอื่นก็เลย
ไม่ต้องกินเลยอาออส
สังคมมีอะไรก็แบ่งปันกันไปสิ
เหรอ
อาออสอะไปแบบน้ำขุ่นๆอีกแล้ว
เห็นไหมล่ะครับว่าการทำความดีนี่ทำได้ทุกคนทุกที่และก็ทุกเวลา เริ่มต้นจากชุมชนเล็ก ๆ แล้วไปสู่สังคมที่กว้างใหญ่ขึ้น นั่นคือหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดีถูกไหมครับ
ใช่ สังคมมีอะไรก็ต้องแบ่งปันกัน มีอะไรก็ต้องเหลือซึ่งกันและกัน
เหรอ